ถึงถังนึงหัวยิดเลย
หอบเลยเนาะ
อ๋อโอเคเนาะเดี๋ยวอยู่ในอยู่ในเกตดีเกตดีเลยแล้ว
เออ ได้แล้ววันละร้อยจะมันแค่นั้นนะสบายใจแล้ว ดีก็
ยายยายบอสสักหอมไปบอกว่าสักหอมเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ได้หนึ่งร้อยถ่ายวันนี้
อ๋อบอกบอกรอยใต้กันทันทีเลย
วางปลาไม่อยู่ เมื่อเช้าวางไปติด
บอกว่ารอยเก้าก็เลยได้รอยยีบอกรอยเก้าเลยว่า เสื้อบนพัดหัว
โอ้ย เมื่อเช้าวางไปติดปลาแมวร้อยกว่าถ่าพันกว่าโล
เออพูดใหม่พูดใหม่ขอโทษขอโทษมาหน่อย
เออก็โทษก็โทษ ติดปลาแมวพันกว่าโลเมื่อเช้านี่เมื่อเมื่อไรเทเลย เออพอ
เออเออเออ
ได้แล้วพอมันวางปลาแมวมันพันกว่าโลมันก็ทำการอะไรไม่ได้เมื่อเททิ้งหมดเลยเมื่อเช้าเนี่ย
นี่ตั้งหลังนี่ต่อนะตั้งนี้
<laughs> มาวางรอบสองก็ เนี่ยได้ร้อยกว่าถ่าย <laughs> บายใจแล้ว
โอ้ยบายใจแล้วอ่ะ
<laughs> เออเอาจบคลิปไลฟ์สดไปเพียงแค่นี้นะครับ
เอาโน้ตกิน